สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานเปลี่ยนแบตเตอรี่ notebook Dell แล้วก็เพิ่มแรมด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้ามาในอาการมันจะมีอาการหน่วงนะครับ เวลาเปิดโคมขึ้นเยอะๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือประมาณ 7-8 ตัวโคมก็ถือว่า มีอาการหน่วงแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ เปิดมาประมาณ 20 แท็บก็ไม่หน่วงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้า ใช้เป็นแรม 4 กิกครับ อันนี้ก็อัพเพิ่มขึ้นมาเป็น 8 กิก เพื่อที่จะเปิดโคมได้เยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเช็คแรมก่อน นี่ครับ อันนี้ก็คือแรม 8 กิกแล้ว มันก็จะสามารถเปิดแท็บได้เยอะมากขึ้น นี่ครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เปิดเยอะมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดหลายแท็บมากกว่านี้ก็อาจจะ เกิดอาการหน่วงเกิดขึ้นก็ได้ ส่วนแบตเตอรี่ลูกค้าเก่า จะเป็นประมาณนี้ครับ แบตก็ค่อนข้างบวมครับ สามารถ on ได้แป๊บเดียวแล้วก็หมดไวมากๆ อันนี้ช่างเอิร์ธก็ได้เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลัง test ชาร์จอยู่ อันนี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่เข้าปกตินะครับ จาก 52 ตอนนี้ 92 แล้วครับ สัญลักษณ์ชาร์จก็ขึ้นปกติ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีอาการ notebook แบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่บวมนะครับ สามารถส่งมาเช็คที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ